คือบาเบโต้นะคะนี่ค่ะ เพราะว่าสมานะคะ หมา
หมาเราเป็นอะไรครับ
หมา
ขี้อะไร
ที่เลื้อยค่ะ
ขี้เรื้อน แล้วมันก็แก้หมัดด้วยใช่ไหมลูก
ก็หมาตัวอื่นนะคะ มันมากัดมันนะคะ แล้วเราก็ใช้
อันนี้เราซื้อสิบถึงยี่สิบโลนะ
นี่นะคะ
เพราะว่า
นี่ค่ะ
สมาร์ทมันหนักประมาณสิบโล
ใช่
เดี๋ยวรีบเป็นคนป้อนนะ
ทวีก็ป้อนด้วย
เดี๋ยวทาวินป้อนด้วยนะครับ
นี่ถ้ามันไม่กินนะคะเราก็
เดี๋ยวเราก็ผสมกะ
ผสมใส่เนื้อก็ได้
โหนี่ฉลาดมากครับผม
ค่ะ กดติดตามช่องพี่อลิซก่อนน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กันนะ สมาร์ท สมาร์ท
มาลูก
สมาร์ท
โอ้ยตายแล้ว
สมาร์ท มันกลัวนี่ไง ใช่ สมาร์ทจริงด้วยจำได้แล้วนี่ไง
มาร์ทเออ มาร์ทเดี๋ยวจำได้แล้วโอ้ยมาร์ทโอ้ย
จำได้มาร์ทมานี่ มาร์ทไป
ไปลูกไปกลับบ้านไป
ไป เจอแล้วครับ ใช่ครับผม ขอบคุณมากนะครับพี่
ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณมากเลยครับ ทาวินขอบคุณพี่เขาด้วยครับลูก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมบาบาบี
ไปลูกมา
ซองบรรจุยานะ เดี๋ยวเราจะแกะดูนะเม็ดใหญ่ไหม ถ้ากินยากเราจะผสมหมูนะ นี่ อันนี้เราแกะออกมาแล้วนะ มันจะเม็ดใหญ่มากนะ เดี๋ยวไว้นี่นะ ไว้ในนั้นนะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราบด บี้ผสมนะนี่นะ บี้ผสมกับเนื้อหมู บี้ผสมกับเนื้อหมูนะ
นิ่มมากเลย
นี่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราบี้ผสมกับเนื้อหมูไปะ
ผสม
เอาหมูต้มมานะ เดี๋ยวเรามาคลุกกับยาตัวนี้นะ
มาหมู
เพราะว่ากลิ่นยาหมาไม่ได้กินแล้วไม่กิน
นี่
ดูครับดูสมาร์ทตอนที่มันเป็นขี้เรื้อนเต็มๆนะ หน้าได้โดนหมากัดด้วยนะ
ก็จับไม่บลับ
ดูนะ ดูตัวมันนะนี่ดูแผลมันดูแผลตรงที่หลังมัน
โอ้ยจะไปทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้มันกินเนื้อหมูนะ เนื้อหมูคลุกยานะ อันนี้ดูนะ เดี๋ยวดูนะ ดูมันกินนะ ต้องให้กินให้หมดนะ อันนี้มาดูไกลๆกับป้าตรงนี้ โอ้โห มันกินไม่ มันกินคำเดียวหมดเลยไอ้แป๊บเดียว
เดี๋ยวพ่อไปให้มันนี่
โอเคมามี
พี่วินปิดประตูได้ไหมลูก
อร่อยไหม
อ่าลิจะเพิ่งลิให้มันเลียก่อน ให้มันเลียกินยาให้หมดก่อน นี่ไง นี่ไงมันกินยาได้เห็นปะ
อร่อยไหม
ให้มันให้มันให้มันเลียให้หมดลูก เออ มันหิวไง เวลาหมาหิวให้มันกินให้หมดก่อน กินให้หมด กินให้หมดก่อน สรุปแล้วยาหมดเกลี้ยงนะครับ ดูในถาดครับ กินรอบสองนี้ไม่เหลือเลย
แล้วขอดูหน่อยป้าขอดู
หมดเลยเห็นปะ
ป้าละเอียดหนึ่ง
อันนั้นอันนั้นเหลือแต่เนื้อหมูนิดเดียว หลังจากที่กิน BRAVECTO ไปวันถึงสองวันนี้นะ ไอสัตว์ที่กินเลือดนะ ที่กินเลือดสมาร์ทเนี่ยก็จะล่วงตายนะ มันก็จะมีเห็บหมัดเลยนะ ตามพื้นนะ เห็บหมัดแล้วก็ยุง เห็บหมัดแล้วก็ตัวยุงนะ ตายเต็มเลย เนี่ยตามพื้นครับ ตามพื้นเนี่ย แมลงที่มันกินเลือดนะ นี่ขนาดยุงยังตายนะ แต่ว่ายาตัวนี้ดีมากนะ ตายเป็นกองเลยนะครับ ก่อนนะ ก่อนลงกันนั้นนี่ครับ มีพวกยุงพวกอะไรที่ตายนะเต็มเลย แต่สีฟ้าๆนี่คือสเปรย์นะสเปรย์ไซโคนี่เราฉีด ฉีดให้แผลมันแห้งนะนี่ครับ ตอนนี้ดูสภาพสมาร์ทดูสภาพสมาร์ทครับตอนนี้ เริ่มแข็งแรงแล้วนะวันที่สอง นี่สองสามวันนี่แข็งแรงเลยนะเนี่ยดูกินได้เยอะ หลังจากกิน BRAVECTO ไปสี่วันวันนี้เข้าวันที่ห้านะกินวันอาทิตย์ ดูแผลนะนี่แผลขี้เรื้อนตรงขานี่ หายไปแล้วหายบวมเลยครับ ตรงนี้หายบวมเลยดูแผลตรงหลัง ลอกหมดเลยครับเกล็ดหายหมดเลย การดีกว่าเดิมมากเลยครับ นี่นามานะใกล้นี่ หล่อแล้วเห็นไหมหายแล้ว ดูดีเลยดูตรงคอดูคอดูคอ ดูคอดูคอนี่ นี่ขาล่างครับไม่บวมหมดเลยใช้ได้
กินยา
BRAVECTO นะครับ BRAVECTO ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเจ็ดวันนะจะเข้าวันที่แปด กินเก่งมากครับตอนนี้ซี่โครงไม่มีแล้วนะตอนนี้ กลับมาอ้วนแล้วนะ ดูหนังแห้ง แห้งหมดเลยนะครับดูใกล้ๆ แผลเริ่มแห้งหมดเลย ขายุบหมดแล้วตอนนี้ เป็นปกติ ประมาณเดือนนึงครับขนขึ้นก็สวยเหมือนเดิม ใช่ไหมสมาร์ท ตรงนี้นะครับดูหน้าดูหน้าดูหน้า หมดแล้ว กินไวมากดูหน้าดูหน้า หลังจากสมาร์ท รักษาตัวอยู่ที่บ้านพักหนึ่งเดือนเต็มนะครับ ดูครับ ดูหัวสมาร์ทจากที่เป็นแผลนะขนขึ้นนะ หายเกลี้ยงครับผมขนขึ้นเต็มเลย ดูตามตัวนะครับ คอเป็นชั้นนี่คืออ้วนนะหนังเป็นชั้นๆเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูขาขากับคอก่อน คอนี่ขี้เรื้อนนะแผลนะหายนะ หนึ่งเดือนเต็มนะ จากที่หายตัวไปนะกลับมารักษาตัวที่บ้าน ขา ขนเริ่มขึ้นนะเริ่มสวย นี่นี่นี่ดูดูครับดูรอยย่นของมันอ้วนไม่อ้วน ดูอ้วนไม่อ้วน ดูครับจากตอนนั้นนะวันนั้นที่ผมผอมกระดูกซี่โครงขึ้นนะ ตอนนี้ดูครับ อ้วนไปหมดเลยขาก็อ้วนมาก ขาต้องแผลนี่ ขาเป็นปกติ กลับมาหล่อแล้วครับดูหน้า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  หล่อไหมหล่อไหมนี่ดูหน้าดูหน้า นี่ แข็งแรงแล้วนะเนี่ย และนี่ครับ รั้วนี่นะต้องทำที่สูงไว้นะ กันไว้นะครับเพราะว่าคุณสมาร์ทสามารถปีนได้นะครับ คุณสมาร์ทนี่สามารถปีนตะข่ายนี้ได้นะครับ ออกไป แน่ ลงไป ไม่เอาลงไป ไปเร็ว